ไปเบิ่งทางกองบัญชาการกองทัพไทยโดยสำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ เพิ่นได้ให้การซอยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีค่ะ อยู่ที่สะพานข้ามลำน้ำปาวค่ะ บ้านศรีธาตุ ตำบลศรีธาตุ อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานีนะคะ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุด พลโทธีรยุทธ จินหิรัญ รองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ พลตรีหม่อมหลวงประวี จักรพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เพิ่นให้การต้อนรับนี่เลยค่ะ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นายสุทินคลังแสงนะคะ
ค่ะ
ในโอกาสที่เพิ่นเดินทางมานี่แหละค่ะ สำรวจนะคะ มาตรวจมาเบิงนี่ล่ะสถานการณ์น้ำในพื้นที่อำเภอเพ็ญแล้วก็อำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีค่ะ
หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเพิ่นก็ได้สนับสนุนรถประปาสนามผลิตน้ำเนี่ยจำนวน 7,000 ขวดค่ะ รถครัวสนามผลิตข้าวกล้องเนี่ยจำนวน 500 กล่องค่ะ เรือท้องแบนจำนวน 5 ลำ รถกู้ภัยเคลื่อนที่เร็วจำนวน 1 คันค่ะ รถสุขาเคลื่อนที่จำนวน 1 คัน ชุดบริการตัดผมฟรี 1 ชุดพร้อมเด้อค่ะจำนวน 3 นายเนี่ยเพิ่นก็นำกำลังเข้าไปเนี่ยซอยเหลือพี่น้องประชาชนเนี่ยกว่า 10 นายค่ะ ก็เป็นการซอยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่เนาะค่ะ
น้ำปาวนี่ก็หนุนสูงคือกันเด้ เริ่มดันสูงแล้ว ศรีธาตุ อำเภอเพ็ญ อำเภอศรีธาตุเนี่ยกุมภวาปีเนี่ยกะสิมีผลกระทบกับน้ำปาวจักหน่อยเนาะค่ะ
ค่ะ